ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น วันที่สองนะครับผม ที่จะไปดูรถอยู่ที่อู่เนาะ ก็เมื่อวานเราก็ เอาไปจอดให้ที่อู่ทำแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูกันว่าเขาได้ถอดกันชนหน้าหรือฝากระโปรงแล้วหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปติดตามดูว่าทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานก็ ออกไปถ่ายของ Academy นะครับ ที่สนาม หญ้าเทียมธาดาสปอร์ตคอมเพล็กซ์นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังให้ดู เดี๋ยววันไหนที่แบบว่างๆ ถ้าแบบมันไม่ค่อยมีอะไร วุ่นวายมากนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่า ไปทำอะไรบ้างที่สนามนะครับ ที่ว่าไปถ่ายฟุตบอลนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ อาทิตย์หน้าครับ อาทิตย์หน้าก็จะได้ เริ่มถ่ายของบอลลีก สามสิบบวกนะครับ ที่สนามธาดานี่นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู น้องตี้น้อยนะครับผมที่เอาไปทำสี ไม่ได้ทำไม่ได้ทำทั้งคันนะครับ ก็คือไปเก็บ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นสะเก็ดหิน แล้วก็รอยโดนชนด้วยครับ รถใช้งานมาประมาณห้าปี นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอขับรถก่อน ครับ ก็ตอนนี้มาถึงที่อู่แล้วครับ พอดีเดินเข้าไปมาแล้วรอบนึงพอดี นี่นะครับ ก็ให้ช่าง ถอด ตัวกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวเนี้ย นี่นะครับ ก็เป็นกระจังหน้าแล้วก็กับคิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ร้านสติกเกอร์หุ้มเคฟลาให้ใหม่ครับ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวพาไปดูรถนะครับ ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว ดูครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ช่างเขาถอด เอากันชนออกไปแล้วนะครับ ก็มีกันชนแล้วก็ฝากระโปรงถอดออกไป อืมเดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆตอนนี้ช่างไม่อยู่ครับช่างไปข้างนอก ครับก็ <laughs> สรุปแล้วเดี๋ยวให้ช่างพ่น
ตอนนี้จะ ลอกออกแล้วพ่นดำใช่ไหม
ใช่ครับเราออกแต่ว่ายังไงเพราะว่ามันมีรอยอย่างเงี้ย พ่นดำไปก่อนแล้วเดี๋ยว ผมค่อยเอาไปหุ้มทับอีก หรือว่าท่านช่างจะขัด เพราะผมว่า
ถ้ามันรอดทำ
ถ้าเอาไปหุ้มปุ๊บมันก็ มันเป็นมันไม่เสมอกันอยู่
อืม
ใช่ มันมีรอยหนัก
นี่ไอ้ร้านที่ว่าเขาหุ้มสติ๊กเกอร์เขาเขา หรือว่าจะเอาออกเลย
เอาออกเลยก็ได้ครับ จะพ่นครับแต่พ่นดำไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวหุ้มไม่หุ้มแล้วว่าอีกทีนึง
เดี๋ยวลองเอาออกเลยก็ได้
<laughs> เพราะเมื่อวานผมไปหาแล้วเขาบอกช่างสติกเกอร์ไม่อยู่สามสี่วัน ไปโคราชอีก
เอาไหม
อ๋อเออเอาครับสีนี้แหละ
นี่
ได้สีนี้เลย
มันจะมาจังจะเงาก็ไม่เงาจะด้านก็ไม่ด้าน
ได้เลยครับเอาสีอย่างนี้เลยก็ได้
อืมมันจะเหมือนเขาเรียกว่าสีพลาสติกมันจะออกโทนสีแบบคล้ายๆกับพลาสติกอ่ะ
ครับ
แต่มันก็ <laughs> มันก็เป็นสีแหละ
เนาะสีนี้ หรือช่างดูถ้าเกิดเป็นดำดำเงาเป็นยังไง
แต่ถ้าว่าดำเงาเลยมันก็เงาเลยแหละ
เงาแบบ
เงาแบบนี้มอไซค์นี่นะแบบดำเงาเนี่ย
อ๋อดำอย่างนี้เลย
เนี่ยแต่ถ้าว่าเป็นดำเงา
อ๋อเป็นแบบพวกอย่างนี้
แต่ถ้าว่ามันเออมันใหม่มันก็จะเงา แต่นี่มันก็ยังว่าแล้วมันเก่าแล้ว
ไปดูไกลๆกัน
จะเอาแบบไหนแต่ถ้าว่าดำดำเงาเนี่ยเวลาเราพ่นไปมันก็จะก็จะเคลือบเคลือบแลกเกอร์
เชื่อมันก็จะเงาไปอีก
มันมันก็จะเงาวับเลยนะ
เอาดำนั้นก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวก็เคลือบแลกเกอร์มันก็เงาขึ้นมานิดนิดนึง ดำแบบพลาสติกครับ
ดำเงา
ดำดำเอ้ยเอาตัวนั้นอ่ะ <laughs> ที่
มันมันจะเขาเรียกว่ากึ่งมันจะไม่
กึ่งใช่ครับกึ่ง
จะเงาก็ไม่เงาจะด้านก็ไม่ด้าน
ใช่เอากึ่งก็ได้ครับ
เอากึ่ง
เนี่ยตรงเนี้ยช่างครับ
ถ้าว่าเอากึ่งมันจะเหมือนพลาสติกอ่ะนี่มันจะเหมือนพลาสติกพวกนี้นี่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 มันคล้ายๆกันกับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าว่าเงาเลยไม่มันไม่นั่นเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบด้านๆแบบเนี้ยมันจะ
อ๋อ
ไม่ไม่ค่อยเงามาก
ดำดำ
แต่ถ้าว่าเงาถ้าว่าดำเงานี่ก็เคลือบแลกเกอร์มันก็เงาวับเลยแหละ
ใช่ไหม หรือว่า
แต่แต่แต่พลาสติกอาจจะสวยกว่าเพราะว่า ตามหลักรถเลยเป็นเป็นสีผสมพลาสติกเนี่ยมันจะสวย
ดำพลาสติก ติดดำ
ดำเงามันจะโดดเกินไปเพราะว่าสีมันสีขาวด้วย ทีนั้นแหละสวยแล้ว
ครับเอาสีนั้นแหละ แล้ว กันชนหลังน่ะตอนที่มันโดนชนอ่ะผมไม่รู้ว่าเหล็กข้างในมันหลุด หรือเปล่ามันจะดังก้องก้องแกงแกงอ่ะข้างในตรงเนี้ย
มันไม่มีเหล็กนะ
มันเป็นมันจะมีมันจะมีที่เป็นตรงเนี้ยอันหนึ่งที่เป็นอะไร กันโคลงอ่ะ
มันอันนี้มันของฮอนด้ามันจะเป็นตัวรับเลย
เหรอ ใช่ไหมเพราะมันมันหลุดมันสั่นอยู่ข้างในอ่ะผมก็เลยว่าเมื่อวานลืมบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องถอดออกเขาดูหน่อยนะ ผมเมื่อวานก็ลืมบอกผมก็ออกไปดูที่ไกลรีบ มันเนี่ยเสียง มันเหมือนมันมีมันอะไรหลุดสักอย่างหนึ่งแหละข้างใน
ตามหลักเท่านี้มันไม่มีอะไรเลยเลย
เพราะตอนนั้นมันอยู่ตรงมานี่แล้วพอผมเคาะมันลงมันตกลงมา
เป็นเหล็กมันจะเป็นเหล็กรอง
ใช่ครับมันมันหลุดออกอ่ะตอนที่โดนโดนชน
เนี่ยดูเลยดู
เออจะได้ถอด <laughs> อันนี้ด้วยเหรอเออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะออกเลยก็ได้อืม
แกะออกเลยไหม
ใช่ครับแต่ตรงนี้มันก็จะมีรอยนี่แหละ ข้างล่างเพราะแต่ก่อนใส่สเกิร์ตไง พอเอาสเกิร์ตออกปุ๊บมันเห็นเป็นรอย
ก็เวลาขัด
ใช่
รอย มันจะเห็นชัดกว่าเดิม เห็นทุกรอยอ่ะ พอพอพอปืนเข้าไป
ใช่เพราะทีแรกผมว่าจะว่าจะสั่งสั่งชุดหนึ่งที่เป็นมือสอง ทีแรกคิดถ้าเกิดไม่มีรถไม่มีพี่แกไม่อยู่แล้วมีรถใช้อะแต่ว่าจะหาหามือสองแล้วก็เอาตัวนี้ถอดออกแล้วเอามือสองใส่
อ๋อ
ใส่ซ่อม แต่พวกหูอะไรมันครบดีอยู่ใช่ไหมครับหูกันชนหูอะไร
แตกหน่อยนึง
อ๋อซ่อมได้ใช่ไหม
แตกแตกแบบนี้ซ่อมอย่างยากเลยได้นี่เพราะมันบางไหม
ใช่
บางแบบเนี่ยพอเห็นไหมเวลาโดนมันนั่นเลย
ถ้าถ้า แต่ว่าถ้าใส่เข้าไปมันจะเป็นอะไรมันห้อย
มันนิดนึงเนี่ย มัน ไอ รถนี่ไม่ได้ยึดน็อตเลยดิมันจะเป็นกิ๊บล็อกเนี่ยเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้นะเวลามันสะเทือนปุ๊บ
อ๋อใช่ไหมครับ
เวลามันสะเทือนปุ๊บข้างหน้ามันจะห้อยเป็นทุกคันเลย เนี่ยมันไม่มีน็อตนะมันเป็นกิ๊บหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยกิ๊บที่ว่าเราเขาสวมเข้าไปแบบเนี้ย
ต้องผมต้องต้องซื้อใหม่ไหมกิฟ
มันใช้ได้อยู่แต่
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
อืมแต่แต่เวลาเวลามันสะเทือนนานๆเนี่ย เวลามันสะเทือนนานๆน่ะมันหน้ามันจะห้อยมันไม่ได้ยดยึดน็อตอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละปัญหามันรถรถทุกรุ่นเลยเดี๋ยวนี้เป็น
แล้วอย่างนี้แก้ แก้แก้ไงแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
แก้ก็มีมีแค่อย่างเดียวคือเราเราเราเสริมน็อตเข้าไปยึดยึดน็อตตัวตัวที่ว่าจะยึดน็อตก็ยึดน็อต
อ๋อ ถ้างั้นเราช่างลองดูให้
เพราะว่า
<laughs> เพราะว่าถ้ามัน
แต่แต่แต่ตามหลักไหมไอ้ตามตามหลักที่เขาเขาออกแบบมารถพวกนี้คือ เวลาชนให้มันหลุดได้แต่ถ้าว่ายึดน็อตนี่แต่แต่ถ้าว่าชนปุ๊บมันแข็งมันมันขาดได้คราวนี้
ครับ อ๋อ
เนี่ยเรื่องปัญหามันเนี่ย
ลองดูลองให้ดูผมก็ได้ยังไงเอายังไงก็ได้ที่มัน <laughs> เพราะว่ามันต้องใส่ลิ้นอีกมันก็จะ
ให้ให้มันแน่นนิดนึงเนาะ
ใช่ครับให้มันแน่นขึ้นไปหน่อย
เดี๋ยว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 จะยึดไปสักสองตัว
จบ ครับยึดยึดให้มันแบบ
เพราะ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 ไม่งั้นนี่มันมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นพลาสติกอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เนี่ย ยึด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 คราวนี้เวลามันสะเทือนปุ๊บมันก็จะลงหน่อยหนึ่ง
ได้ ครับ
มันไม่แน่นเหมือน
<laughs>
มันตรงใต้ไฟเนี่ย
อ๋อ
คราวนี้เวลาเนี่ยเวลาเวลามัน
อ๋อมันค้างแค่คานตัวนี้ไว้
เนี่ยค้างแค่ตัวนี้เวลาเวลาเออ
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ไม่ไม่เกี่ยวเลย
เวลามันสะเทือน เวลาเราใช้งานไปนานๆปุ๊บเวลามันสะเทือนเนี่ยมันจะห้อยได้นิดนึงแล้วมันจะอ้าปัญหาตัวนี้น่ะคือแก้ยาก
อ๋อ
โดยมากไปอู่ใหญ่ๆเขาให้เปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะฟิตฟิตตอนแรกเราใช้ไปนานๆปุ๊บมันก็จะลงเหมือนเหมือนเดิม
หมด หลัง
เนี่ยแหละ มันไม่มีอะไรเลยนะนี่มันมีแต่น็อตมันมีแต่กิ๊บ
อ๋อ
เนี่ย
เอ่อยึดอ๋อเข้ากับตัวนี้ล็อกแล้วก็ประกบเข้าปั๊บ
ใช่ ใช่ ไม่ไม่แน่นด้วยเนี่ยเวลาเขาชนนะให้มันหลุด
อืม
เนี่ยจะมีแข็งแค่ แค่พวกนี้แหละหน่อยเดียว
แค่นี้
พวกนี้พวกนี้คือไม่มีอะไรนะมันมันจะยึดกับพวกหม้อน้ำพวกอะไรเนี่ยยึดกับไฟเนี่ยโครงเหล็กตัวนี้ไม่มีเลย
อ๋อ ครับ
คือเนี่ยมีคือคือโครงไฟเนี่ยเป็นโครงยึดเลยนี่แค่นี้เอง อืม เหล็กตัวนี้แค่แค่ตั้งตั้งขึ้นจากโค้งหน้าหน่อยเดียวเองไง
มาแค่นี้เอง
<laughs> เลือกออกมาเห็น
ผมไม่ไม่เคยไม่เหมือนรถรถรถรุ่นเก่า
มันไม่เหมือนรถรุ่นเก่า
รถรุ่นเก่ามันก็ยังมีโครง
ไอ้รุ่น
พวกสามสามดอพวกอะไร
รุ่นรุ่นเก่านี่ รุ่นเออรุ่นรุ่นเก่ามันจะมาแบบนี้เลย
ใช่ ถึงว่า
เห็นไหมบางทีรถรุ่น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 ใหม่เวลาชนชนไม่แรงแต่ว่าเวลามันเข้ามันเข้าแบบ
เข้าเยอะใช่ไหม
แต่มันไป save คนข้างใน
อ๋อมันซับซับแรง
เนี่ยมันมันมันจะมันจะ อืมมันจะย่นมาถึงประมาณช่วงนี้ ช่วงเนี่ยช่วงล้อช่วงอะไรเนี่ย
ครับ
เขาจะทำมาให้แข็งแค่ช่วงนี้ แต่ถ้าว่าชนแบบ ไม่ไม่ได้มาหนักมากเลยแต่ว่าหมดเลย
อ๋อโอเค
อะไรคราวนี้เป็นการเปลี่ยนอะไรคราวนี้
ได้ <laughs> อันนี้ก็หมดเอ้ยก็เหลือหูกระจก
แต่มัน save คนดิ
ข้างในเนาะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ออก ขัดขัดน่าจะไม่รอยไม่เยอะหรอกมั้ง เอาไว้เผื่อเป็นสำรองเฉย
ให้ขัดพ่นอะไรก็ได้
ใช่ นี่ครับก็เมื่อกี้ก็ออกมาจากอู่สีแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะไปร้านสติกเกอร์ ก็จะไปซื้อสติกเกอร์สีแดง สาม เอ็ม นะครับเอามา ติด คิ้ว กระจังหน้านะครับ ทีแรกว่าจะให้พ่นเป็นสีแดงแต่ผมกลัวว่าเดี๋ยวเผื่อ ข้างไปข้างหน้าผม เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนเบรก ให้มันเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดเบรกเป็นสีน้ำเงินแล้วแล้วคิ้วมันเป็นพ่นสีแดงอยู่ก็ต้องกลับไปพ่นใหม่ ก็เลยว่าเอาไปติดติดสติกเกอร์เอาเหมือนเดิมดีกว่า พอติดเสร็จถ้าเกิดเราเปลี่ยนเบรกเราก็จะได้ลอกสติกเกอร์ออกแล้วเปลี่ยน สติกเกอร์ใหม่อย่างเงี้ยครับเปลี่ยนโทนสีใหม่เนาะก็ มันจะง่ายกว่าการเอามาพ่นใหม่อีกรอบนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปร้านสติกเกอร์เดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ร้านสติกเกอร์แล้วกันนะครับ แล้วก็ พอสติกเกอร์เสร็จก็เดี๋ยวเย็น ประมาณห้าโมงน่าจะห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นครับก็เดี๋ยวจะได้กลับมาที่อู่อีกก็จะเอาคิวอะที่หุ้มสติกเกอร์เสร็จกลับมาให้ที่อู่เขาติดตั้ง ใช่เพราะว่า ช่างดอนบอกว่าอาจจะพ่นเสร็จ วันนี้เลยครับสีกันชนหน้าแล้วก็ฝากระโปรงเราก็จะได้ใส่ ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็จะ ไปเก็บรายละเอียดรอบๆคันให้อีกรอบนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ร้านสติกเกอร์เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังขับรถไป โอเคนะครับ นี่ครับ ก็แกะสติกเกอร์อันเก่าออกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลานานอยู่เป็นเกือบชั่วโมงอะนะครับ มันเป็น สาม เอ็ม มันก็เวลาแกะมันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแกะออกยากหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอพักกินข้าวแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่พี่บังแกหุ้มสติกเกอร์ตัวใหม่ให้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นี่ครับเราอยู่กับพี่เบิร์ด ช่วงนี้ story ตามติดชีวิตรถอู่ <laughs> ปาดหน้า
เป็นเบาะใช่ไหมทำเบาะ
ครับก็เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดหุ้มสติกเกอร์ให้ใหม่อืมนี่นะครับผมอันนี้ก็ร้านของชำบางบู